ดูด่วนเอกนิษฐ์ลุ้นได้อยู่เจลีกต่อแต่ไม่ใช่อุระวะ ด้านทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ขอบวกเกาหลีญี่ปุ่น ขณะที่เมืองทองโหดยิง เก้า ลูก สามทีมบอลไทยชนะเอเชีย ไล่จี้จีนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะครับ ในช่วงแรกกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ รวมไปถึงขอขอบคุณเมืองไทยประกันภัย อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน คาดไว้มั่นใจด้วยประกันอุบัติเหตุจากเมืองไทยประกันภัย ให้ความคุ้มครองสูงจ่ายเบี้ยราคาเบาๆนะครับ คุ้มครองอุบัติเหตุทุกประเภท ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องสำรองจ่ายกับโรงพยาบาลคู่สัญญา แล้วก็คุ้มครองรายได้กรณีเข้ารักษาตัวนะครับ ก็ไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันได้ คลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่มาคุยกัน เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญากันด้วย ผมได้รับข้อมูลที่น่าสำคัญมาฝากกันนะครับ แต่ช่วงแรกนี้ไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League กันหน่อยนะครับ เป็นการแข่งขันใน เอ เอฟ ซี Champions League ทู เนี่ย ผลงานของตัวแทนจากไทยยอดเยี่ยมนะครับ ชนะรวดทั้ง สาม ทีมนะครับ ทั้งแบงคอกที่ชนะลีแมน การท่าเรือนะครับ บุกไปอัดเจอเจียงเลยนะครับคุณผู้ชม สุดจริงๆ แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ บุกไปกดเซบูขาดลอยถึง เก้า ประตูต่อ สอง ครับคุณผู้ชม โอ้โห เมืองทอง เกมล่าสุดเนี่ย แม่ยิงคมได้ก็เป็นนะครับ พอยิงประตูคมได้เนี่ย ประตูก็ไหลมาเป็นกอบเป็นกำ เป็นอีกหนึ่งนัดที่เมืองทองเล่นเกมลุกได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับ ปรเมศอาจวิไลยิงไปสาม บราวกับแคคณะคนละสอง ทรงวุฒิกับบุรเชษฐ์คนละหนึ่ง ผมว่าการชนะแล้วก็ยิงได้ถึง เก้า ลูกเนี่ย มันทำให้เมืองทองนักเตะแต่ละคนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นในการที่จะกลับมาฟอร์มดีในช่วงฟุตบอลไทยลีกที่เหลือนะครับ แล้วก็สถิติของเมืองทองเนี่ยยิงเซบูได้ เก้า ลูกเนี่ย ปรากฏว่าทำให้เมืองทองเนี่ยขึ้นไปอยู่ท็อป ห้า นะครับ ที่มีการยิงประตูใส่คู่แข่งได้เยอะที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์ทวีปนะครับ ขึ้นไปอันดับ ห้า เนี่ย ก็ เคยยิงได้เหมือนบาเยิร์นนะบาเยิร์นเคยยิงซาเกร็บไปเก้าเมืองทองก็ยิงได้เก้าเหมือนกันนะครับโดยจีโน่เลเตรี่นะครับเขาบอกเลยโอ้โหผู้เล่นเกมลุกได้ดีมีความกระหายวันนี้เรายิงประตูได้ทุกครั้งที่สร้างโอกาสทำได้ดีจริงๆเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นก็ถือว่าเมืองทองกลับอยู่ในจุดที่ดีนะครับเกมลุกดีขอให้คมแบบนี้ไปเรื่อยๆเชื่อว่าเมืองทองจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนัดต่อไปเจอนครปฐมก็มีโอกาสที่จะเก็บสามคะแนนนะครับได้เล่นในบ้านก่อนด้วยสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับการที่ทีมจากไทยลีกผลงานดีในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสามทีมชนะรวดมีทีมเดียวที่สัปดาห์นี้ไม่ชนะก็คือบุรีรัมย์นะครับแต่สามทีมก็ช่วยเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยไทยของเราครับคุณผู้ชมอันดับเนี่ยยังเป็นรองจีนอยู่ใช่ไหมแต่ก็มีการทำคะแนนไล่ไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีนขึ้นมาเหลือ สามจุดสี่สามสี่ คะแนนแล้วครับคุณผู้ชมก็เหลืออีกไม่ไกลแต่ก็ไม่ง่ายที่จะแซงจีนนะเพราะมันก็ยังห่างอยู่แต่ที่แน่ถ้าเกิดสโมสรไทยทำผลงานได้ดีแบบนี้เรื่อยๆเราก็มีโอกาสที่จะเห็นในอนาคต เอ เอฟ ซี Champions League Elite เราได้ไปเล่นถึงสองทีมอะไรประมาณนี้ก็รอลุ้นละกันนะครับถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีของสโมสรในไทยนะครับแบงคอกอ่าเมืองทองท่าเรือโอ้โหช่วยกันชนะช่วยเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์นะครับแต่สัปดาห์นี้บุรีรัมย์ไม่มาเออนะก็แบ่งกันไปสัปดาห์ที่แล้วบุรีรัมย์มาทีมอื่นไม่มาสัปดาห์นี้ทีมอื่นมาก็ต้องชื่นชมครับสุดท้ายต้องชื่นชมกัน <laughs> เออวันนี้ชื่นชมนะท่าเรือเมืองทองแล้วก็แบงคอกนะโอ้ฟอร์มดีมากเลยจริงๆนะครับเออจากนั้นนะขยับไปพูดถึงข่าวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวอนาคตของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยโอ้โหมีหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะพี่ต้องอนาคตของเจ้าบุ๊กเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนอยู่กับอุระวะไม่ได้ลงเลยในช่วงหลังไม่ได้มีชื่ออยู่ในสควอตทีมด้วยคืออัปเดตสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่กับอุระวะจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นและจะไม่ได้มีการขยายสัญญาหรืออุระวะจะมาดึงจากเมืองทองไปแบบขาดไม่มีแล้วเอกนิษฐ์ปัญญากับอุระวะจะจบคือแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นส่วนหลายคนบอกว่าเอกนิษฐ์กลับไทยแต่ไม่ใช่เมืองทองซึ่งมันก็เป็นตามข่าวครับเอกนิษฐ์จะกลับมาเมืองไทยตอนนี้ เมืองทอง อาจจะไม่ได้ เก็บเอกนิษฐ์ไว้ใช้งานแล้ว ก็มีข่าวว่าทีมอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดให้ความสนใจซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชม คือเรื่องจริงเลยคือพูดง่ายๆว่าเอกนิษฐ์อ่ะกลับไทยมีโอกาสย้ายทีมคือโคตรสูงและ บี จี เป็นทีมเต็งที่สุดที่จะได้ตัว แต่ล่าสุดมันมีรายงานออกมาครับคุณผู้ชม รายนี้รายงานนี้สำคัญต่อตัวเจ้าบุ๊ก คือเจ้าบุ๊กเนี่ยยังอยากค้าแข้งเจลีกต่อ เพราะได้ซึมซับประสบการณ์ แล้วเขาอยากจะได้ลงเล่นมากกว่านี้ ตอนนี้มันก็มีความพยายาม ที่จะให้เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย ได้ค้าแข้งเจลีกต่อ เขาบอกว่ามีทีมในเจลีกหนึ่งทีม ที่ให้ความสนใจในตัวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา และอยากได้ตัวไปร่วมทีมเหมือนกัน แต่ต้องขอคุยรายละเอียดซึ่งทีมจากเจลีกทีมเนี่ยเขาต้องการมีนักเตะไทยอยู่ในทีม ขอเดาเอ้ยไม่ใช่ขอขอพูดแบบนี้แล้วกันนะว่า ทีมเนี้ยสถานการณ์ในลีกก็ไม่ค่อยดีและมีสิทธิ์จะเสียนักเตะไทยในทีมสูง ถ้าเกิดทีมเนี้ยเขาต้องเสียนักเตะไทยคนนี้ไป ออกจากทีมไปและตัวเขาอาจจะต้อง ตกไปเล่นในลีกอื่น แต่ทีมเนี้ย เขาต้องการมีนักเตะไทยในทีมต่อไป ซึ่งกลายเป็นว่าเขาให้ความสนใจในตัวของเอกนิษฐ์เพราะมองว่าเอกนิษฐ์ปัญญา สามารถเรียกมา ดึงมาเนี่ย ใช้งานได้เลย ไม่ต้องปรับตัวกับเจลีกแล้ว เพราะทีมทีมนี้เนี่ยยังไงจะต้องมีนักเตะไทยอยู่ในทีม ตลอดไปอีกหลายปีพูดง่ายๆไม่ว่าจะอยู่เจลีกหนึ่งเจลีกสองแต่เขาต้องการมีนักเตะไทยเพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับคือโอกาสถามว่าบุ๊กจะได้อยู่กับเจลีกต่อมันก็พอมีแต่ก็ต้องดูกันว่าดีลอ่ะมันจะจบหรือเปล่ามันต้องลุ้นกันหลายอย่างแต่ที่แน่ ถ้าเกิด อยากให้บุ๊กเล่นเจลีกต่อคุณผู้ชมต้องลุ้นให้ดีลนี้จบ อ่าต้องลุ้นให้ดีลนี้จบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดีลนี้ไม่จบเนี่ยก็แฟน บี จี รอรับเอกนิษฐ์ปัญญาได้เลยในช่วงเลกที่สองนะครับก็ประมาณนี้หวังว่าทีมที่ผมพูดอะคงจะเดากันไม่ยากนะ คงจะเดากันไม่ยากอะนั่นแหละมันประมาณนี้ ที่มาอัปเดตเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งส่วนตัว ถ้าเกิดทีมนั้นต้องร่วงไปแล้วต้องปล่อยนักเตะไทยในทีมเพื่อเล่นในเจลีกลีกสูงสุดต่อ ผมว่าการเอาบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาไป มันก็เป็นผลดีนะ ผมว่าบุ๊กก็ช่วยได้เออจริงๆเพราะฉะนั้นรอดูว่าดีลเนี้ยมันจะจบหรือเปล่านะถ้าไม่จบบุ๊กก็จะ welcome สู่ไทยลีกแล้วก็จะไปอยู่ บี จี ประมาณนี้แหละกันนะครับ เออรอติดตามแล้วกันอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดแต่ย้ำอีกครั้งว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของการย้ายทีมต่างๆเนี่ยมันก็ต้องรอชูเสื้ออย่างเป็นทางการแต่นี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับประมาณนี้ จากนั้นนะ ไปปิดท้ายเรื่องของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ กันหน่อยครับคุณผู้ชม ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ เนี่ย ตอนนี้เนี่ยจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จะเอาสี่ทีมไปเล่นฟุตบอลโลกเยาวชนเนี่ย ปรากฏว่าไทยเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ซีเรียซึ่งถือว่าเป็นงานที่โคตรจะหนักของทีมชาติไทยนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเป็น คุณ หนุนนะชนชนกชิดชอบที่เป็นคนดูแลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ก็ออกมาโพสต์ทันทีเลยก็บอกว่าถือเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญบวกอย่างเดียวกลัวอะไร ไม่ทำมากกว่าก็ไม่มีวันเก่งกว่าเอาสิครับเดี๋ยวรอดูทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ที่บุรีรัมย์ดูแลอ่ะอันเนี้ยเจอของจริงและ ของจริงมากๆดูแล้วว่าทีมชาติไทยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนรอดูแล้วกันนะครับ เอเชียนคัพ ยู ยี่สิบ เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มีนาคมที่ประเทศจีนนะครับโดยเขาจะเอาสี่อันดับแรกได้สิทธิ์เป็นตัวแทนทวีปเอเชียได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ที่ชิลี ลุ้นกัน งานโคตรยาก จริงๆแต่ก็อยากเห็นว่า ยู ยี่สิบ ของเราที่เตรียมทีมมาอย่างเนิ่นนานเนี่ยพอไปเจอของจริงอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับรวมไปถึงขอขอบคุณเมืองไทยประกันภัยนะครับอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนคาดไว้มั่นใจด้วยประกันอุบัติเหตุจากเมืองไทยประกันภัยให้ความคุ้มครองสูงจ่ายเบี้ยราคาเบาๆคุ้มครองอุบัติเหตุทุกประเภทไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หนึ่งแสน บาทไม่ต้องสำรองจ่ายกับโรงพยาบาลคู่สัญญาคุ้มครองรายได้กรณีเข้ารักษาตัวเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึงวันละสามบาทติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าย้ำอีกครั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยสวัสดีครับ